สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้การสร้างแอปพลิเคชันกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราคลิกที่เมนูนะครับ App Creator นะครับ ระบบจะเปิดเมนู App Creator มานะครับ มาทำความรู้จักกันเลยนะครับ วิธีการสร้างนะครับก็เริ่มต้นจากการ create app หรือว่าตั้งชื่อแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Demo 1 นะครับ หลังจากนั้นก็กด create ครับ ระบบจะพามายังหน้าจัดการแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราเลือกเทมเพลตที่เราต้องการใช้งานนะครับ ดังตัวอย่างผมเลือกแบบนี้นะครับ ก็กดตกลงครับ ตอนนี้เราก็เลือกให้ผ่านไปได้นะครับ โอเค มาทำความรู้จักเมนูกันนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นการเรียงอันดับเลยนะครับ Editor ก็คือเรื่องของการแก้ไขแอปพลิเคชัน ซึ่งข้างในก็จะมีเมนูซ่อนอยู่นะครับ เรื่องการโปรโมทนะครับ ก็คือการนำแอปไปประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องของ Analytics นะครับ ก็คือเรื่องของสถิติต่างๆ โอเคครับ เรากลับไปเริ่มการสร้างแอปได้เลยนะครับ เมนูแรกเราก็อยู่ที่ Design นะครับ โอเค มาทำความรู้จักกันครับ App Design นะครับ หน้านี้เป็นหน้าที่ใช้ในการจัดการแอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะครับ มีเมนูหรือทำงานยังไงบ้างมาทำความรู้จักกันเลยนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าของการจัดการหรือการแก้ไขนั่นเองนะครับ ส่วนขวามือนะครับก็เป็นหน้าแสดงผลแบบเรียลไทม์ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ อันนี้แสดงแบบ iOS แบบ Android นะครับ หรือ iPhone นั่นเองนะครับ โอเค ในตัวอย่างนะครับ ผมจะโชว์แบบ Android นะครับ โอเค หน้านี้นะครับก็คือเป็นหน้าเทมเพลตหรือหน้าแรกที่เปิดแอปขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนได้นะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ถ้าเปลี่ยนเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเลือกก็ไปทำรูปให้ได้ตามไซส์ตามขนาดที่ระบบแอปพลิเคชันเราบอกไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะจะมีไซส์แบบนี้เลย อันนี้คือเป็นรูปแรกที่เราเปิดแอปขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นรูปเดิมก็คือรูปที่ standby นะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นให้เรามาเลือกเรื่องของตัวนี้ครับ ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเราสร้างแอปในประเทศไทย เขาจะ feed เรื่องของสกุลเงินขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ด้านล่างก็เป็นการเปลี่ยนภาษาสไตล์ของตัวฟอนต์นั่นเองนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนเรื่องของตัวตำแหน่งของตัวเมนู ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ พอผมเปลี่ยน right นะไปอยู่นะครับ เปลี่ยนด้านซ้ายขวานั่นเอง โอเคนะครับ ถัดไปครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนเรื่องของตัวเมนูได้นะครับ คือเมนูเราไม่ชอบแบบเมื่อสักครู่ผมยกตัวอย่างผมเลือกแบบกลมๆก็แล้วกัน ทีนี้เห็นไหมมันโปร่งแสงเหลือเกินนะครับ มันมองไม่เห็นนะครับ หรือมันอยู่ตรงกลางเกินไป ผมสามารถเลื่อนให้มาอยู่ด้านล่างได้นะครับถ้าจะสังเกตว่าเมนูผมมาอยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ ยังโปร่งแสงอยู่ทำไงครับ ก็ไปแก้ไขในส่วนของ Color หรือสีนั่นเองนะครับ ดังตัวอย่างเนี่ยมันโปร่งแสงไปผมก็อยากจะแก้ไขให้มันทึบแสงมากขึ้นนะครับ วิธีการแก้ไขในหน้านี้เราเรียกว่าหน้าโฮมเพจใช่ไหมครับ เราก็มาแก้ไขตรงนี้ สีของโฮมเพจเพราะว่าอันนี้ด้านล่างเนี่ยเป็นเรื่องของความเข้ม นะครับ ความเข้มนะผมก็ปรับความเข้มขึ้นมานะครับนะสีก็จะเข้มเลยนะครับ แต่ว่า Image คือรูปหายไปทำไงนะครับ ผมขอเปลี่ยนสีก็คือกดที่ Object ของวัตถุของเรานะครับ เราก็เลือก เปลี่ยนสีได้เลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านข้างเป็นสีที่เราต้องการ นะครับ โอเค หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่เรื่องของตัว ในแอปของเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราก็แบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับ เป็น media นะครับ เป็นวิดีโอ YouTube วิทยุนะครับ เป็นการสร้างรายได้ กิจกรรมที่สร้างเกี่ยวข้องกับรายได้ สามารถออกแบบเองได้ เชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันภายนอกได้นะครับ มี Calendar มีดนตรีนะครับ มี music มากมายนะครับ วิธีการถ้าเราต้องการจะเอาออกนะครับ เราก็กด delete ออกนะครับ ก็คือกดปิดตรงนี้แล้วก็กดตกลงนะครับ โอเค ถ้าเราต้องการจะเอาเพิ่มนะครับ เราก็แค่กดตัวที่ Object นะครับ Object ก็จะไปปรากฏในตัวแอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ พอปรากฏเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการให้เราเพิ่มหรือจัดการนะครับ ในเมนูถัดๆไปเนี่ย ผมจะกลับมาแนะนำการจัดการพวกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค หลังจากที่เราจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาตรงแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือมา set up ลักษณะแอปที่ให้ไปปรากฏ มา set up แอปที่ไปปรากฏเมื่อมีคนมาดาวน์โหลดนะครับ รูปตรงนี้ไม่น่าสนใจใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนได้ครับ ดังตัวอย่างนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นรูปหน้าผมเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้แปลกดีนะครับ ลูกค้าจะได้จำเราได้ครับ ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถใส่เป็นยี่ห้อสินค้าหรืออะไรก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการโชว์หน้าของตัวเอง แต่ตัวอย่างผมยกตัวอย่าง เนื่องจาก คิดว่าการโชว์รูปเนี่ย เพราะผมตั้งใจจะทำแอปพลิเคชันเป็นโปรไฟล์ของผมนะครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะเห็นหน้าเราได้เลย ไอเดียคืออะไรครับ เราไม่ต้องมีนามบัตรอีกต่อไปใช่ไหม อยากรู้จักผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผมได้เลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นเรามา set up เรื่องของ notification หรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ผมก็จะใช้รูปผมเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราหรือลูกค้าเราจะได้รู้ว่าเป็นปรากฏเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเวลาเราส่งข้อมูลข่าวสารไปหาเขานะครับ ก็จะมีรูปเราเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไอคอนซึ่งสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เมนูถัดไปนะฮะก็คือไปกด Publish นะครับ ให้ตัวเมนูนั้นมันแสดงผลนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้สังเกตนะฮะชื่อที่เราตั้งเข้ามาเราสามารถเปลี่ยนได้เป็นตามที่เราต้องการเลยนะครับ มันก็จะไปปรากฏตรงนี้เห็นไหมครับ เมนูนี้นะฮะก็คือเป็นการที่ทำให้โฆษณามาปรากฏในแอปของเรา เหมือนกับแอปที่เขาให้เราโหลดฟรีเล่นเกมต่างๆ เขามีรายได้จากไหนครับ ก็คือมาจากตรงนี้นั่นเอง ในบทถัดๆไปผมจะมาแนะนำนะครับ ต่อไปเราก็จะ generate code นะครับ ก็คือ ready ตรงนี้นะครับ กดปุ่มสีแดงด้านบนตรงนี้นะครับในกรณีที่การนำแอปขึ้นไปอัปโหลดนะครับ ท่านต้องไปอัปโหลด ถ้าต้องการเป็น iOS ก็ต้องไปเปิด Member กับ App Store นะครับ ก็คือ iPhone นั่นเองนะครับ ส่วน Android ทั่วๆไปก็ไปเปิด Account ที่ Play Store นะครับ หรือ Google Play นั่นเองนะครับ เราก็ใส่รายละเอียดของเราก็กด Save นะครับ หลังจากนั้นกดตรงนี้ครับ Web Publishing นะครับ โอเค แล้วก็กด Save ครับ ท้ายสุดครับเราก็กดไปที่ Click Here นะครับ ระบบจะเด้งกลับมาหน้าแรกนะครับ หน้าแรก หลังจากนั้นให้เราล็อกอินเข้าไปใหม่ แล้วก็ถ้าเป็น Android เราต้องมาใส่ตัวอัปเดตตรงนี้ด้วยนะครับ ระบบจะสร้างเป็นแอปพลิเคชันตรงนี้มาให้ เราก็เพียงดาวน์โหลดนะครับ ดังตัวอย่างเนี่ยผมขอดาวน์โหลดเป็น Android ก็แล้วกันนะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดนะฮะ นามสกุลก็จะเป็น APK นะครับ เราก็สามารถไปอัพขึ้น Google Play ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เป็นไงครับ ท่านก็มีแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วง่ายแสนง่ายเลยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับ ETA Easy Web ชีวิตมันง่ายอย่างนั้นเลยครับ สวัสดีครับ